สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็อากาศเย็นลงบ้างแล้วนะคะ ถึงจะยังไม่หนาวมาก แต่ว่าพอที่จะทำอาหารประเภทร้อนๆที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นได้อยู่ค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวต้มหมูสับกันค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำซุปด้วยหัวไชเท้าค่ะ มีแครอทด้วย พอจะมีเวลาว่างก็เลยนำทั้งสองอย่างมากดเป็นรูปดอกไม้นะคะ ใช้พิมพ์ที่ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงมากหรอกค่ะ ทำออกมาแล้วก็น่ารัก แล้วก็จะทำให้อาหารของเรามีความน่าสนใจค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ เด็กๆเขาก็จะชอบ สำหรับวัตถุดิบของเราที่เพิ่มเติมในวันนี้นอกจากแครอทแล้วก็หัวไชเท้าแล้วนะคะ วันนี้เรายังมีเห็ดหอมสด แล้วก็พวกต้นหอมผักชีต่างๆด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายกับต้นหอม เป็นพืชผักที่ทำให้มีกลิ่นหอมชวนกินค่ะ สำหรับเห็ดหอมเนี่ยใครมีเป็นแบบแห้งก็ได้นะคะ นำมาแช่น้ำก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ของเราโดยส่วนตัวเราชอบแบบเห็ดหอมสดมากกว่าค่ะ เอามาทำให้เป็นดอกเป็นลวดลายนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนที่เป็นรอยแตกธรรมชาติแบบนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วค่ะ แบบนี้เลยก็สวยดีเหมือนกันค่ะ ส่วนหมูสับเนี่ยวันนี้เราเลือกมาแบบติดมันนิดหน่อยค่ะ หมูเขาจะได้นุ่ม แล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอยน้ำมันงาพริกไทยน้ำตาลนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำน้ำซุปกันค่ะ ส่วนข้าววันนี้เนี่ยเราจะใช้ข้าวสวยที่หุงสุกนะคะ หุงสุกใหม่ๆเลยค่ะ เป็นข้าวหอมมะลินุ่มๆค่ะ ไม่เสียเวลาที่จะต้มข้าวตั้งแต่เป็นข้าวสารนะคะ สะดวกแล้วแต่บ้านใครบ้านมันค่ะ ส่วนเราไม่มีเวลามากพอที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่ต้มข้าวนะคะ ก็เลยจะใช้วิธีลัดแบบนี้มาตลอดค่ะ น้ำซุปก็จะมีรากผักชี มีกระเทียมนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสับ ใส่แครอท หัวไชเท้าลงไปค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย เห็ดหอมสดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นน้ำซุปนะคะ ต้มให้ทุกอย่างดึงรสชาติออกมาให้หมดเลยนะคะ จะได้น้ำซุปที่อร่อย แล้วก็ถูกใจเราค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือด ให้เข้ากันดี ชิมรสชาติเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยดีแล้ว ข้าวก็นุ่มเข้ากันกับน้ำซุปดีแล้วเนี่ย ก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่าย รวมทั้งกระเทียมเจียว แล้วก็โรยพริกไทยได้เลยค่ะ แค่นี้ละค่ะ ข้าวต้มหมูสับง่ายๆของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้ข้าวต้มเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับอาหารของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นก็เหมาะมากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกัน คนละชามสองชามแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก รักษาสุขภาพกันค่ะ ขออย่างเดียว ขออย่าให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน.